COIN NEWS MOON ทะยานขึ้นสู่ สามหมื่น subscriber ไปกันเลย
Dogelon Mars วันนี้พุ่งขึ้นถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามานำเสนอ Dogelon Mars Dogelon Mars นะครับ เป็นอีกหนึ่งเหรียญมีมที่น่าสนใจ เพราะเป็นเหรียญลูกของ Dogecoin และเป็นน้องของ Shiba Inu นะครับ เรียกว่าเหรียญโคลนนะครับ ในภาษาอังกฤษหรือเหรียญก๊อปปี้อะนะ นั้นนั้น Dogelon Mars นะครับ ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเติบโตถึงสี่ ในหนึ่งเดือนนะครับ เติบโตถึง สี่พันเปอร์เซ็นต์ ที่เติบโตได้เช่นนี้นะครับ ไม่มีอะไรอื่นเลยนอกจากกระแสของชิบะอินุที่เพิ่มขึ้นอย่างรุนแรง จนทำให้เหรียญมีมต่างๆ ได้รับความนิยมไปด้วย คนที่เล่นชิบะอินุไม่ทัน หรือคนที่อยากจะรวยเพิ่มนะครับ อีกกองสองกองก็ไปลงทุนในอีลอน และลงทุนใน ใน Baby Doge หรือตัวอื่น Akita อะไรพวกนี้นะครับ Dogelon Mars นะครับ คอนเซปต์หลักๆ มีอยู่ สามธีมด้วยกัน หนึ่ง คือ Dogecoin นะครับ สอง คือ Elon Musk สาม คือ SpaceX นะครับ ที่จะไปดาวอังคาร หรือโปรเจกต์ของ Elon Musk ก็เลยเอามารวมรากศัพท์สามคำด้วยกัน คือ Doge Elon Mars ที่แปลว่าดาวอังคาร ฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า Dogelon Mars เติบโตขึ้นนะครับ ตั้งแต่วันที่ ตั้งแต่เดือนพฤษภานะครับ เดือนพฤษภา สิบสาม พฤษภา มีการเปิดตัวอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ตัว ห้า ดอลลาร์นะครับ อันนี้ข้อมูลมาจาก Filonex นะ และตอนนี้ราคามันพุ่งขึ้นถึง ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตัวนะครับ สอง สาม สาม ประมาณนี้นะครับ ในวันเสาร์ ฉะนั้นการเติบโตนะครับ การผลักดันของ Dogelon Mars เนี่ย จากประมาณ ยี่สิบหก ล้านดอลลาร์ในวันที่ หนึ่ง ตุลา เป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้า พันล้านดอลลาร์ในวันที่ สามสิบ ตุลา ซึ่งทำให้อีลอนกลายเป็นสกุลเงินที่อยู่อันดับ เก้าสิบสอง ของโลกตามมูลค่าตลาด อันดับนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงได้เสมอนะครับ จะต้องอัปเดตกันรายชั่วโมงนะครับ แล้วก็รายวันกันเลยทีเดียวนะครับ ก็อันนี้เป็นอันดับคร่าวๆ ฉะนั้นราคาของ Dogelon Mars ที่ไปดวงจันทร์ได้ ผมไม่มีคำตอบอื่นเลย นอกจากชิบะอินุเท่านั้นนะครับ แล้วมีคนหนึ่งได้กล่าวไว้นะครับว่า เอ่อ เขาชื่อว่า Arcane Access นะครับ เขาบอกงี้ เมื่อใดก็ตามที่เหรียญมีมเหล่านี้นะครับ เริ่มมีการเคลื่อนตัวเล็กน้อย ทุกคนเริ่มคิดว่านี่อาจเป็นการเพิ่มขึ้นของราคาที่ไร้สาระ โดยอีริกวอลนะครับเป็นคนพูดเอาไว้นะครับอีริกวอลเนี่ยเป็นหัวหน้าที่ลงทุนในบริษัทคริปโตเคอเรนซีนะครับ Accent Access เขากล่าวกับ Wall Street นะครับในประโยคสุดท้ายว่ามันเป็นแค่คาสิโนและมันสนุกกว่าโต๊ะรูเล็ตเสียอีก ตรงเนี้ยก็จะทำให้เราเห็นว่า Doge Elon Musk เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่จะเป็นเหรียญตัวต่อไปตามชิบะอินุนะครับ ตอนนี้มีเหรียญอะไรบ้างนะครับ ถ้าวัดมูลค่าตอนนี้หลักๆที่คนพอรู้จักเนี่ยออยู่ในอันดับต้นๆนะครับ ก็มี Dogecoin Floki Inu นะครับ แล้วก็ Doge Elon Musk หรือ Elon เนี่ย แล้วก็ชิบะอินุนะครับ เราก็หวังว่าอีกหน่อยเนี่ยจะมีเหรียญอื่นๆอีก โอเคนะ ผมก็อัปเดตประมาณนี้นะครับ แล้วก็ผมก็หวังว่า ใครที่เก็บและสะสมตอนนี้ยังทันอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดอยากได้สักสิบล้านร้อยล้านเนี่ยหรือแสนล้านเนี่ยคงต้องหลักแสนแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมในคอนเทนต์ในคลิปนี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่จะติดตามกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ใครคิดว่า Doge Elon Musk เนี่ยถึงหนึ่งดอลลาร์ได้บ้างกดหนึ่งนะครับ ถ้าถึงไม่ได้กดสองแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตาม สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วย เรามีไลน์กลุ่มที่ชื่อว่า Cryptocurrency Community และมีกลุ่มแยกที่เป็นกลุ่ม Elon ด้วย เข้ามานะครับ ทักทายได้ที่ทางเพจ แล้วผมจะส่งลิงก์ให้ ใครอยากเทรด Elon นะครับ ก็ทักเข้ามาที่เพจได้เหมือนกัน แล้วผมจะส่งลิงก์การสมัครของ Gate dot io ให้สำหรับวันนี้ขอตัวนะครับ ที่จะลาไปก่อน และผมหวังว่า Doge Elon Musk จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
อยากจะซื้อเครื่องขุดบิตคอยน์ต้องร้าน Infinite Miner เท่านั้น ร้าน Infinite Miner มีบริการครบทุกวงจร ทั้งซื้อ ทั้งขาย ทั้งซ่อม ทั้งวางระบบไฟ ทั้งวางระบบเหมือง ใครอยากจะได้เครื่องขุดบิตคอยน์เครื่องขุดคริปโตชั้นนำ สามารถติดต่อเบอร์โทรศัพท์ บนหน้าจอนี้ รวมถึงทัก inbox ที่เพจ Infinite Miner ได้ หรือว่าจะคลิกที่ใต้โพสต์นี้ไว้ก็ได้ สินค้าพร้อมส่งนะครับ ส่งจริงมีเครดิตนะครับ ถ้าเกิดใครสั่งช้าก็จะรอไปหลายเดือนเลย เพราะต้องสั่งจากประเทศจีนเข้ามา ใครอยากจะขุดคริปโตเคอเรนซีตอนนี้ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเครื่องที่บ้าน เพราะตอนนี้ราคาเหรียญยิ่งนับวันยิ่งแพงขึ้น และมีจำนวนจำกัดมากขึ้น หากเริ่มช้าไปกว่านี้ ก็จะทำให้ท่านเสียโอกาสในการสะสมเหรียญคริปโตเคอเรนซีนี้ก็เป็นไปได้